สวัสดีค่ะทุกคน พี่นาซ่อมผ้านะคะ เอากางเกงตัวยีนตัวนี้มาให้ชมนะคะ มาให้ชมทำไม มาให้ชมเพราะว่าลูกค้าใส่ได้ แต่ว่ารู้สึกมันแน่นนะคะ แน่นเวลานั่งเวลาอะไรเงี้ยเหมือนแบบเวลากินข้าวเหมือนข้าวมันจะมาจุกที่คอเพราะว่าอะไร เพราะว่าขอบเนี่ยมันสูงเกินไปนะคะ ทำให้ใส่ได้แต่คับแน่นนะคะ ทีนี้เราก็เลยแนะนำลูกค้าไปบอกว่าถ้างั้นก็แก้ด้วยการทำขอบเนี่ยให้เหลือครึ่งหนึ่งก็แล้วกันเนาะแบบนี้ให้เป็นขอบปกติเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ การแก้ไขก็คือเราต้องเลาะอันนี้ออกก่อน เลาะหูนะคะ เลาะหูเนี่ยออกหมดเลยนะ เลาะล่างเลาะบนเลยเพราะว่าหูเนี่ยมันยาว หรือไม่เลาะข้างล่างก็ได้นะคะเลาะแต่ข้างบนออก เพราะว่า เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ขอบเล็กลง เวลาเราจะแก้ไขเราต้องดูหน้างานนะคะ ดูหน้างานก่อน ทีนี้กระดุมเนี่ยเขามีสองจังหวะเนาะเราก็จะต้องแบ่งครึ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งของรังกระดุมสังเกตง่ายๆนะคะ ส่วนกระดุมด้านนี้เม็ดบนดึงออกก่อน กระดุมดึงออกแล้ว ที่ร้านจะไม่สามารถที่ตอกกลับคืนให้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเลาะออก ก็คือต้องทิ้งไปเลยแล้วก็ตอกใหม่ถ้าจะใช้นะ เรามาเช็คความใหญ่นะคะ เราจะใช้ความใหญ่เท่าไหร่ แต่ส่วนตัวพี่นาจะใช้สายตาคำนวณเลยเนาะ นี่ก็จะใช้ประมาณนิ้ว3กระเบียดนะคะ นิ้ว3กระเบียดแล้วก็วัดไป วัดจากเส้นนี้นะคะ เอา3กระเบียดเป็นที่ตั้งตรงนี้ แล้วเราก็ขีดด้านบนแบบนี้มันจะง่ายนะ ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้สายวัดก็ทำวิธีนี้มันจะง่ายนะคะ ถ้าหากว่าเราไปวัดจากข้างบนหรือว่าวัดจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาขีดตรงนี้มันยาก ถ้าทำข้างล่างแล้วไปขีดด้านบนเงี้ยมันจะง่ายนะคะ ง่ายแล้วก็ ตำแหน่ง ที่เราต้องการเนี่ยมันจะเท่ากันเป๊ะเลยนะ ตำแหน่งความสูงอะนะ จากนั้นตัด ผ้าออกเลย ตัดพร้อมกันเลยนะนอกใน สาบข้างหน้าที่เขาเย็บมาเลาะออกเปิดออกก่อน สาบขอบ แบบนี้เลย ทำง่ายๆนะไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะคะง่ายแต่สวย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับ ลงเท่าที่เราขีด พับแบบนี้ แล้วเราก็ เดินเส้นเลยเส้นคิ้วเลยนะ เวลาพับนะคะเราก็จะพับให้ชิ้นล่างกับชิ้นบนเนี่ยเสมอกัน เราก็เย็บไปเลยหนึ่งตีนผีเล็ก จากนั้นเรามารูดเช็คดูว่าขอบเราเท่ากันไหมถ้าเราพับขีดเท่ากันนะคะมันก็จะเท่ากันเป๊ะๆแบบนี้เลย เนี่ยก็จะเท่ากันแบบนี้เห็นไหมทีนี้เราก็จะมาย้ำหู หูยาวเกินไป เราก็จะพับ ให้เท่าพอดีกับ นี้ ตัดออก ก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทุกหูนะคะ เมื่อเราย้ำทุกหูเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆมาดูด้านในนะ ขอบด้านในที่เราพับเย็บเห็นไหม เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะไม่แหลกออกไปข้างนอก กางเกงยีนเนี่ยทำค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเป็นผ้าธรรมดาก็ยากนิดนึงนะ เพราะว่าผ้านิ่มนะคะ หูกางเกงเราก็ติดแบบนี้เห็นไหม ก็จะได้เป็นกางเกงอีกรุ่นหนึ่งเลยเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ หน้าหลัง ถ้าหากว่าชอบ วิธีการซ่อมผ้านะคะ ก็ลองนำไปทำใช้ดู หรือว่ามาใช้บริการก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจกันตลอดนะคะ มีเรื่องดีๆก็จะเอามาบอกนะคะ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเขาอยากใส่กระดุมไหนเนาะ เป็นดีไซน์เราไม่ได้ทำแบบนี้